สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหญิงจาก Auto l i f t e c h นะครับ จะมารีวิวจอ iTouch นะครับ ติดในรถ Toyota Altis ตัว เอ็ม ซี ตัวใหม่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้มีจอ Android แล้วนะครับสำหรับ Altis สองพันสิบเจ็ด ตัว เอ็ม ซี ตัวใหม่นะครับ ลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คันนี้นะครับ ติดกล่องทีวีดิจิตอลของ Asuka นะครับ จอตัวเนี้ย รองรับกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็ มีกล้อง Night Watch นะฮะที่กำลังเป็นกระแสดังในตรงนี้นะครับของเรา สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านจอ แล้วก็ต่อแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เราลองมาดูลูกเล่นของจอกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาพของกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ รองรับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นฟังก์ชัน Music นะฮะ นี่นะครับเป็นรูปแบบของคอนโซล ตรงนี้นะครับสามารถปรับเสียงลดเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ จากปุ่มพวงมาลัยเดิม สามารถปรับได้หมดเลยนะฮะ เปลี่ยน track อะไรก็ทำได้นะครับ แล้วก็ลองมาดูกัน นี่นะครับเป็น Play Store ลูกค้าอยากได้แอปอะไรสามารถโหลดได้หมดเลยนะครับ จาก Play Store ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ สามารถโหลดได้ อันนี้อินเทอร์เน็ตร้านช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนี่ YouTube นะครับ ที่เราโหลดไว้ นี่นะครับ YouTube หรือว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ได้เลย นะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอา ยู เอส บี นะครับ เสียบ เข้าที่ตัวจอนะฮะ นี่นะครับ สามารถรองรับ ยู เอส บี ได้สองพอร์ตนะครับ จอตัวนี้ นี่ก็สามารถเลือกโฟลเดอร์เพลง ยู เอส บี ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน track ก็ทำได้นะครับ ลองดูที่ไฟล์ภาพวิดีโอนะครับ ภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ หรือว่าขับรถไปอยากจะฟังแค่เพลงนะ สามารถพักหน้าจอได้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็สามารถนำเข้าจอได้เลย นะฮะชัดเจนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันฟังก์ชันเบื้องต้นของจอตัวนี้นะฮะ อ๋ออีกหนึ่งอย่างนะครับ ยังมี Mirror Link ที่สามารถแสดงผลของหน้าจอมือถือเข้าไปได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนที่ต้องการฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็มี จี พี เอส ในตัวนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง map ออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยก็จะเป็น Google Map ที่แนะนำส่วนออฟไลน์สามารถโหลดได้จาก Play Store ก็คือ Sygic นะครับ ที่นิยมตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ Google Map ระบุ จี พี เอส เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ